สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะจะเป็นเรื่องของ ตัวตนของคุณในอนาคตที่อยากจะบอกคุณตอนนี้ นะอยากจะบอกอะไรนะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสี่กอง หายแล้วนะ ดีขึ้นนิดนึงแต่ยังไม่หายดี เออหมอเป็นแบบเหมือนเป็นแผลหรือเป็นแบบเหมือนเป็นสิวในจมูกอะ่ะมีใครเคยเป็นไหม <laughs> เป็นแล้วก็แบบว่าตอนแรกคือแบบปากบวมไปหมดเลยนะอันนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไปแคะแกะเกานะไม่ว่าเราจะเป็น เป็นสิวหรืออะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเออบางครั้งบางทีแบบว่า ใช้แบบ สำลีดีกว่า <laughs> นะมันจะส่งผลนะเอออ่ะอันนี้ก็คือดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่งนะเหมือนแบบอารมณ์เหมือนไปเสริมจมูกมาแต่ไม่ได้เสริมเด้อแบบเหมือนเป็นสิวนะมันปูดเออแต่อันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะอ่ะ สำหรับคนที่ดูคลิปแม่หมอทุกวันเนาะก็เอามาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงแล้วกันว่า หายไปประมาณ สองสาม วันนะทำคอนเทนต์แบบไม่เห็นหน้าเนื่องจากว่าหน้าบวมนะหน้าไม่ได้บวมตรงนี้บวมปากบวมเนี่ย เออเพราะว่าเป็นสิวที่จมูก ก่อนหน้านี้หมอเคยเป็นอีกทีหนึ่งก็คือแถวเนี้ย เป็นสิวเหมือนกันแล้วก็ด้วยความแบบมันคันมือเนาะชอบไปบีบมันอะไรเงี้ยหรือแกะแกะแกะอะเออมันก็เลยทำให้แบบว่ามันอักเสบแล้วมันก็แบบบวมเลยค่ะเนาะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเตือนภัย เอาประสบการณ์มาบอกนะก็อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบหมอเด้ออย่าไปอย่าไปแค่แกะเกามันเอ่อมันเป็นการกระตุ้นเวลาเราเป็นสิวนะอ่ะเข้าถึงหัวข้อกันดีกว่านะคะไปเรื่อยแล้วคนไทยพูดไปเรื่อยอ่ะหัวข้อในวันนี้ก็คือตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกสี่กองนะคะกองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ โอเคมีสี่กองด้วยกันนะ เดี๋ยวให้เลือกนะคะ ว่าตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ หนึ่ง สอง สามและสี่นะก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะ ใครยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะ ส่วนใครที่โอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สามออกไป ส่งกระแสจิตไปนะ ขอดูพลังงานหน่อย ตัวตนในอนาคตของคุณนะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเนาะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะ ในหัวข้อที่ว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณ หากคุณสับสนลังเลเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาทำสมาธิใหม่อีกสักครู่เนาะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาเลือกกล่องไพ่ที่ดึงดูดใจอีกครั้งหนึ่ง หากลืมตารอบที่สองแล้วก็ยังสับสนอยู่ลองทำไปอีกสัก สามสี่ รอบนะ ถ้า สามสี่ รอบแล้วยังสับสนให้ฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ เดี๋ยวไล่ไปทีละลำดับนะคะ มาดูกันว่า ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนนะ มาดูกันว่าตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ในอนาคตคุณรวยแน่ เออนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย อนาคตคุณรวยแน่ คุณเป็นคนที่มีดวงชะตาที่จะร่ำจะรวยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเองได้เลย คุณมีพลังงานดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง คุณเปรียบเสมือนแม่เหล็ก ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองให้หลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกองมีทองไหลมาแน่นอน ในอนาคตคุณรวยแน่ๆ นี่คือสิ่งที่ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกกับคุณให้คุณรับรู้เอาไว้ ว่าดวงชะตาของคุณน่ะมันดีนะ เกิดมาร่ำเกิดมารวย เกิดมาจะมีดวงชะตาที่เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะ เป็นดวงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะ เป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ สิ่งที่ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกกับคุณและการันตีกับคุณเลยก็คือว่าคุณรวยแน่ เออ ดวงชะตาของคุณมีโอกาสร่ำรวยอยู่แล้วนะ ดวงชะตาของคุณเป็นคนที่ดวงจะรวยอยู่แล้วนะ มีโอกาสร่ำรวยแน่นอนนะ ในอนาคตคุณรวยแน่ เออ นะ ใครรับนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ กองที่สองกันบ้างเนาะ มาดูกันว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ หนึ่ง สอง และสามค่ะ โอ้โห ดูเหมือนกับว่า คุณดูมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ตัวตนในอนาคตของคุณเนี่ยอยากจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้เนาะ ลองเชื่อเซนส์ของตัวเองดูบ้างก็ได้นะ หากคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สบายใจอ่ะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณ หรือถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจอ่ะ นี่อาจจะเป็นเซนส์ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของ ตัวคุณเองก็ได้ นะ อืม มันเหมือนกับตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า บางทีเชื่อเซนส์ตัวเองบ้างก็ได้ เออ เชื่อความรู้สึกของตัวเองหรือลองฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้างก็ดี ว่าตอนนี้เราโอเคไหม หรือเรารู้สึกยังไง ถ้าเรารู้สึกไม่โอเค แสดงว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างกำลังส่งสัญญาณบอกเราอยู่ก็ได้ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะคะ เพื่อความชัดเจนสำหรับกองนี้นะ ว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก อืม ช่วงนี้คุณคิดมากใช่ไหม ช่วงนี้คุณมีอะไรที่ต้องคิดเยอะใช่ไหม คุณอาจจะคิดอยากจะเปลี่ยนงานก็ได้ ย้ายงาน หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากจะเติบโตใน อยากจะ มีความเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเรื่องของความรักการเรียนก็ได้ สิ่งที่ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือ ลองเชื่อเซนส์ของตัวเองดู หากคุณคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนงานนะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูว่าจริงๆคุณอยากไปจริงๆหรือคุณกำลังรู้สึกยังไงกันแน่ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปจริงๆอ่ะ ตอนนี้คุณไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณอยากไปจริงๆก็ไปเหอะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดู หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยู่ที่นี่อ่ะ คุณไม่เติบโตแน่ๆเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปเติบโต คุณรู้สึกว่าถ้าคุณย้ายหรือคุณเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะเติบโตมากกว่า คุณก็ไปเหอะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองดีๆนะคะ ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกคุณว่าบางครั้งบางทีอ่ะจะทำอะไร หรือคิดอยากจะทำอะไรอ่ะ ลองฟังเสียงหัวใจตัวเองดูดีๆ เสียงหัวใจของตัวคุณนั่นแหละ เซนส์ของคุณนั่นแหละ มันกำลังบอกทิศทางที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองหน่อย บางครั้งบางทีความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณ มันก็คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนั่นแหละ อืม ไม่ต้องไปคิดหาหนทางอะไรให้ไกลเลย อืม ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจก็อยู่ อยู่ตรงไหนแล้วไม่สบายใจ แสดงว่านั่นน่ะก็คือเซนส์ของคุณที่อยากจะบอกให้คุณน่ะถอยออกมานั่นเอง อืม ตัวตนของคุณในอนาคตอาจจะอยากจะบอกกับคุณแบบนี้แหละ บอกว่าให้คุณถอยมานะ เออ บอกให้คุณรู้ว่าให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้างนะ บอกให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเองนะ แล้วอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณรู้สึกอะ แล้วคุณตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมันอะมันเหมือนกับว่าจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นน่ะ อืม ตัวตนของคุณอาจจะกำลังอยากบอกคุณแบบเนี้ย อะไรที่คุณกำลังคิดมากอยู่อะลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองดีๆ ลองเชื่อมั่นในตัวเองนิดนึง เออ ลอง เชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเองนิดนึง แล้วมีโอกาสว่าคุณจะยิ่งใหญ่เติบโตก้าวหน้า หรือว่าประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการที่คุณวาดหวังหรือคาดหวังไว้นั่นเอง เนาะ โอเค ใครรักทำนายอย่างนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมากองที่สามกันบ้างค่ะ ก่อนกองที่สามหมอขอดื่มน้ำสักหน่อยนะคะ เออ อ่ะ มาถึงกองที่สามกันค่ะ มาลุ้นกันนะว่าตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ หนึ่ง สอง สาม เหมือนคุณเป็นคนมีเซนส์นะ ตัวตนของคุณในอนาคตกำลังจะบอกคุณว่า อะไรที่คุณคาดหวังอะ อะไร ที่คุณ ตั้งใจจะทำอะไรที่คุณคิดว่า คุณอยากจะทำ อะไรที่คุณ มุ่งมั่นอะไรที่คุณ มีเป้าหมายไว้อะดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปได้นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบค่ะเพื่อความชัดเจนเนาะ ว่าตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณงามความดี เฮ้ย ทำดีไปเหอะ ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกคุณว่าทำดีไปเหอะ คุณงามความดีจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอน อืม โอเคเข้าใจละ นี่ จงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวตนของคุณในอนาคตเนี่ยอยากจะบอกคุณว่า สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นะ ที่เขาอยากจะบอกหรืออยากจะสื่อสารกับคุณก็คือว่า ทำดีต่อไปนะ ทำไปเถอะความดีอะ เพราะว่ายังไงคุณก็จะได้รับผลดีอย่างแน่นอน อย่างน้อยที่สุดอะความรู้สึกของคุณ จิตใจของคุณอะ พอมันดีอะทุกอย่างมันดี อืม ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกคุณว่าให้ทำสิ่งดีๆเข้าไว้ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ ทำดีจะได้ดี ทำสิ่งไม่ดีคุณก็จะมีแต่ความหวาดระแวง เกรงกลัว มีแต่ความกังวลใจ มีแต่ความไม่สบายใจ ตัวตนของคุณในอนาคต อยากจะบอกคุณว่า ทำดีต่อไปนุ้ย ความดีจะปกป้องคุณ ความดีจะปกป้องคุณจากภัยอันตรายทั้งหลายแหล่ ความดีจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ความดีจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ ความดี จะทำให้คุณ ได้ดี เพราะฉะนั้นจงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้นี่แหละ มันจะส่งผลดีกับคุณในอนาคตอย่างแน่นอน หากวันนี้คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เนาะ ตัวตนในอนาคตของคุณเนี่ย อยากจะบอกกับคุณว่าทำดีต่อไปนะ ยังไงคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ ยังไงคุณก็จะได้ดี เพราะคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้มันจะส่งผลต่อคุณในอนาคตอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ธุรกิจ การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ อะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้ คุณงามความดีของคุณจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับอะไรดีๆ อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าขาดความดี ในอนาคตถ้าคุณทำดีคุณได้ดีแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณทำในสิ่งไม่ได้ดีอ่ะ นะ หรือทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ ในอนาคตคุณจะระวะหวาดระแวง กังวลกลัว แล้วก็ทุกข์ใจ นี่คือสิ่งที่ตัวตนในอนาคตอยากจะบอกกับคุณให้คุณรู้ไว้ว่าทำดีไปเหอะ ทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วชีวิตของคุณจะดี คุณจะมีแต่ความโชคดี คุณจะได้ดี คุณจะมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังดังใจ เพราะฉะนั้นทำดีต่อไป อนาคตคุณได้ดีแน่นอน หนอ ใครรักนายหญิงนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ กองสุดท้ายแล้วจ้ะนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ว่า ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอดื่มน้ำอีกสักอึกหนึ่งนะคะ อืม มาดูกัน ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่นะ สิ่งที่ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ออกมาเถอะ อยู่ตรงไหนแล้วมันไม่สบายใจให้ออกมา อืม บางครั้งบางที เราไม่จำเป็นต้องทนน่ะ อืม ชีวิตของคุณยังมีอะไรที่ดีมากกว่านี้นะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ดีปล่อยมันไป อืม เรื่องบางเรื่องก็แค่ปล่อยวาง ดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรมากมายหรอก เรื่องบางเรื่องแค่ปล่อยวางแล้วก็จะใจสบายมากขึ้นแล้วอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ โอ้ยคุณมีโอกาสดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลย อืม โอเค ชัดเจนเลยว่า ตัวตนของคุณในอนาคตอยากจะบอกกับคุณว่า ในอนาคต คุณจะได้เจอสิ่งดีๆ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณอีกเยอะมาก หากวันนี้คุณเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ขอให้คุณช่างมันไป แล้วเดินหน้า เดินหน้าต่อไป เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าในอนาคตอันใกล้ ชีวิตของคุณจะสดใสกว่าเดิม คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หากเป็นในเรื่องงานคุณจะได้งานที่ดีกว่า หากเป็นเรื่องของธุรกิจ ธุรกิจจะดีขึ้น หากเป็นในเรื่องของความรัก คุณจะได้เจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี คู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากันไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณเจออะไรที่มันไม่สบายใจ เจออะไรที่เป็นทุกข์ใจ เจออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ ช่างมันไป ปล่อยมันไป แค่คุณปล่อยวาง หันหลังให้กับอดีตหรืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วเดินหน้าต่อไป เพียงเท่านี้ สิ่งดีๆ ข่าวดี เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ คนดีๆ ก็มารอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกกับคุณ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดี ไม่จำเป็นต้องยื้อมันไว้ ปล่อยมันไปช่างมันไป เพราะอนาคตของคุณน่ะ มันสดใสกว่านี้ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆ มากกว่า ที่คุณเคยเจอมา เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่สบายใจ ถ้าอยู่กับใครแล้วมันทุกข์ใจ คุณก็แค่เดินออกมา แล้วไม่นานหรอกหนา ชีวิตของคุณจะได้เจอสิ่งล้ำค่า ที่ควรค่า ที่คู่ควรกับคุณ ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ใครรักนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย